สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่สล็อตวิดบาติโก้นะทุกคนวันนี้อยู่ที่ พี จี สล็อตนะทุนที่ สองพันห้าร้อย นะทุกคนนะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้หรือไม่ได้นะทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะทุกคนนะวันนี้ผมมาฮะทุกคนมาด้วย bet แบบ bet สูงไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่า bet สูงมันจะได้เยอะนะทุกคนนะเพราะว่า bet ต่ำก็ได้น้อย bet น้อยก็ได้น้อยนะทุกคนต้องทุนสูงๆนิดนึงนะทุกคนอยู่ที่ สองพัน นะทุกคนครั้งแรกไม่ได้นะทุกคนนะมาดูครั้งที่สองนะทุกคนเอ้ย bet ช้าๆก่อนนิดนึงนะทุกคนดูเชิงก่อนนะทุกคนมัน <laughs> ทำไมมันไม่ได้เลยอะทุกคนโอ้โหเราจะไปต่อหรือเปลี่ยนเกมดีอะทุกคนนะเออมาต่อดีกว่านะทุกคนนะมามาดูกันนะทุกคนโอ้โห อะไรอะ อือหือ ลด bet แล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามัน มันแบบเสียวซะเหลือเกินอะโอ้โห ช้าๆนะทุกคนนะ bet ต้องช้าๆเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็คือช้าๆก่อนนะทุกคนเพื่อจะหลอก bet ว่าเราจะ bet เท่าไหร่นะทุกคนเราจะค่อยๆเพิ่มนะทุกคนแต่ตอนนี้เราก็จะ bet ไปก่อนนะให้มันได้อีกสักสองตาก่อนนะทุกคนนะสองตาติดอะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่ะมาดูกันนะโอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้โหสาวปืนไวนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหเมียหลวงได้ปืนนะเขาบอกว่าเมื่อกี้นะโอ้โห ไวมาโอ้โอ้เออ เออโอเคเลยทุกคนน่าจะ bet ที่หนึ่งร้อยน่าจะโอเคนะทุกคนนะเราก็ bet ที่หนึ่งร้อยไปเลยนะทุกคนนะมาครับมาครับมาดูฮะโอ้โห โอ้ อีกตรงกลางก็ไม่มาเว้ยอะไร อุ้ย อีกแล้ว โอ้โหสุด เกือบแตกเต็มหน้านะทุกคนนะโอ้ my god โอ้โห วัตถุไรเต้บัสตานทุกคน <laughs> เขาหงกำพืชเลยนะทุกคนนะโอ้โห ดอกนี้มาโอ้โหได้กำไรมาสองร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่ามันแตกมาสามร้อยนะทุกคนอ่ะเข้า ฟรีสปิน เสยนะทุกคนนะโอ้ my god มามาดูกันสิบเอ็ด ฟรีสปิน โอ้สิบสองโอ้ยอะไร <laughs> ไม่ได้เลยเหรออ่ะวายมาแล้วโอ้ มาเรื่อยๆลูกโอ้โห ห้าสิบบาท <laughs> อะไรอ่ะห้าสิบบาท ไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยทุกคนทุกคนจะบอกว่าเข้านะทุกคนนะเข้าเพิ่มไปอีกสิบสองนะทุกคนเป็นสิบเก้าเลยนะทุกคนนะโอ้โหมันตัวมันตัวมันลอกเราทุกคนไม่ได้เราจะเอาคืนนะทุกคนนะ เราขอสักห้าพันก็พอแล้ว เออช่วงนี้รัฐบาลไม่ให้ตังค์เลยอ่ะ คนละครึ่งไม่มีใช้แล้วทุกคนคือแบบเราต้องแบบหาตังค์จากตรงนี้แล้วนะเออ คือแบบมัน สุดสิ้นสุดแล้วอะคือแบบมันต้องมีแล้วอะทุกคนโอ้ได้ห้าร้อยเองอะทุกคนคือแบบกระจอกมากอะอะไรวะ หรือว่ามันไม่อยู่ที่ฟิลเตอร์อะทุกคน เฮ้ย พันหกเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเออ เออได้กำไรแล้วทุกคน เราเข้ามาสองพันห้าทุกคน โอ้โหได้แค่นี้ ไม่ยอมเขาบอก ดูสูตรแล้วมันบอกว่าแตกอะแตกเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะแล้วก็จะเออเราก็จะไปต่อเพราะว่ามันมันก็ยังกำลังแตกอยู่เราได้กำไรมาแล้วนะครับทุกคนนะเราเอาห้าพันพอนะทุกคน เฮ้ย มีแววปะมีแววปะเพิ่ม bet ไปเลยจ้าเออไป คลิกอีก อุ้ยไม่เข้าไปอีกค่ะ ไปอีกแล้วทุกคนนะเฮ้ย โอ้โห อุ้ย อะไรฟะ โอ้โห เบาๆนะทุกคนนะช้าๆนะทุกคนเราอย่าไปเร็วนะทุกคนนะเพราะว่า ให้มันแบบ รีรันก่อนแป๊บนึงนะทุกคนนะเผื่อเราจะ <laughs> ได้เยอะกว่าเดิมนะทุกคนเฮ้ยอะไรวะ จาก สามพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วอะอะไรเนี่ยอือหือมันใช่สูตรหรือเปล่า สูตรได้ตังค์หรือสูตรเสียตังค์เนี่ยอะไรวะโอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมามามาโอ้โห มาต้องอุ้ยอุ้ยโอ้ยเลยป้ายอะไรวะ โอ้โห หลอกให้ดีใจนะเนี่ยอืมมาโอเค ห้าร้อยแล้วเออมาอีกแปดร้อยเก้าสิบโอ้โหมาอีกโอ้โห อันกลางอันเดียวไม่เข้าอะไรฝาโอ้โหไปต่อทุกคนเอออ๋อ เฮ้ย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 ทุกคนโอ้โห สองร้อยนั่นเป็นตัวอุ้ยอืมทำไมมึงไม่มีเบรกเหรอมึงจอดไม่เป็นเหรอหรือยังไงโอ้โห โอ้โหไป โอ้โหไป อืม โอ้โห โอ้โหมา เฮ้ย อะไรฟะกีตาร์มาไหมลูกไม่มาอะไรเนี่ย โอ้โหเหลือห้าร้อยทุกคน เหลือสามร้อยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ เฮ้ย เกือบตายแล้ว โอ้โห โอ้โหทุกคน เฮ้ย ไปต่อทุกคน เออ เฮ้ย มาว่ะเฮ้ยสุดเฮ้ยห้าห้าพันเก้าโอ้ทุกคนได้กำไรแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ย big win โอ้โหสุดยอด very good เฮ้ยอะไรฟ้าอะไรฟ้านี่บอกแล้วสิงปืนไว้ใครจะสู้นะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะโอ้สุด โอเคทุกคนเราได้มาแล้วนะทุกคนเราก็ ไม่ยอมไปต่อเฮ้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 อ bet สี่พันเอ้ย bet สี่ร้อยเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วนะมันเกินป้ายนะทุกคนเราก็จะไปต่อนะทุกคนนะ <laughs> เราเอาเอาแค่ห้าพันไง <laughs> มันได้เราก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเออ เฮ้ย เฮ้ยมาไหมวะเฮ้ยมาเฉยอะเอาสิเฮ้ย มามาโอ้โห ยิงปืนไม่เข้าอ่ะโอ้โห เจ็ดพันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววสักหมื่นเป็นไรไป เออมาสักหมื่นหนึ่งมาสักหมื่นเป็นไรเออ เฮ้ยโอ้โห กระจอกว่ะโอ้โหคุณสามโอ้โหไปต่อสิครับโอ้โห ไปฮะ โอ้โห อะไรเนี่ยแบบโอ้โหมันแบบมันจะได้แล้วก็เปี้ยวลงแล้วก็จะ ผ่อนนะทุกคนแล้วคือเราจะหยุดก่อนโอ้โหมาจริงๆโอ้โหสุดสองโอ้ โอ้เสียดายบ้ายเด้เนาะสู ไปเอาใหม่ไม่ถึงหมื่นเราไม่พอ ไม่ถึงหมื่นนอนไม่หลับนะฮะทุกคนไปต่อครับ โอ้โห scatter ไม่เข้าเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยพูดว่าแต่ว่าฮอดว่าแต่ว่าฮอดว่าแต่ว่าฮอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยไปอีกแล้วโคตรเมมเอ้ยบะ เอ้ยห้าดอกเต็มเต็มเอ้ย เอ้ย scatter โอ้ยอีกอันเดียวแม่ เฮ้ยขออีกสองพัน ขออีกสองพัน อ่าเล่นแล้วก็เบานะทุกคนนะพักบ้างนะทุกคน แล้วค่อยกดใหม่โอ้โห สูตรนี้ได้ผลว่ะอุ้ยสุด โอ้โหหมื่นเอ็ดแล้วทุกคนสุดแล้วสุดแล้วอีกครั้งหนึ่งขอกดอีกสองครั้งพอ <laughs> อย่าเราจะเอาครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยขอกดอีกสองครั้งพอแล้วก็ไปเลยนะทุกคนนะเออได้หมื่นหนึ่งแล้วนะทุกคนโอ้โห เฮ้ยนิ่งอ่ะเอาอีกซิ แจ๋วเหรอมึงแจ๋วเหรอไปอีกครั้งหนึ่ง เออไป โอ้โหอะไรปะเฮ้ยไม่ได้ถึงเฮ้ย เอ้ยไม่ยอมไม่ถึงหมื่นไปอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่ถึงหมื่นนะ อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งสี่พอยโอเค รอบนี้ไปแล้วนะทุกคนนะ ไปแล้วนะทุกคนนะ รอบนี้ต้องเข้าโอ้โหไม่เข้าโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคนะทุกคนนะไปแค่นี้นะทุกคนนะเฮ้ยมาดูนะฮะทุกคนอุ้ยรอบนี้อุ้ยสุดยอดมาแล้วมาแล้วนะทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายใครอยากได้สูตรนะทุกคนนะก็อย่าลืมอ่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เม้นไว้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมมาแจกสูตรนะครับสวัสดีครับ